สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปบันทึกการเดินทาง
ยุโรปครั้งแรกของเรา
ก็ จะมีแต่รูปภาพเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่ว่าเราอยากบันทึก
ใช่
ความทรงจำของเราไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็รบกวนกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะพาไปเที่ยว Norway กันนะคะ
ตอนนี้เราไปลงที่โดฮาก่อน
ใช่ ทรานสิตก่อนที่จะไปลงที่เดนมาร์กเพื่อต่อเครื่องไป Norway
Norway ตรงนี้เราแวะพักกิน แซนด์วิช
ใช่
ซึ่งแซนด์วิช
แม่งแพงมาก
ราคา 500 บาท
ชิ้นนี้ 500
น้ำตาตกกันเลยทีเดียว จากนั้น
เราก็ ลง
ออสโล
ออสโลมาต่อรถไฟเข้าตัวเมือง มันจะมีห้องฮีตเตอร์นะสำหรับคนหนาวเนาะเราก็เข้าไปหลบหนาวกันได้ในนี้
อันนี้เป็นที่สถานีจากสถานีเดินไปที่พักซิตี้บ็อก
ใช่
ใช้เวลาแค่ ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที เพราะว่ามันบอก 350 เมตร
วันนี้เรา plan จะเดินรอบเมืองกันนะคะ โดยมีจุดหมายอยู่ที่วิกเกอร์แลนด์
แลนด์ พาร์ค
ระหว่างทางไปวิกเกอร์แลนด์ พาร์คนะคะ ก็รอบเมือง นะ
ดอกไม้
อุ้ยแต่เด็ดดอกไม้ก็ทิ้งอีก
นี่
ที่เป็นสีแดงๆ อยากจะกินดิ
กินเลยเหรอ
เออถ้าเป็นเอมนี่เขาชิมแล้วนะ
กลัวตาย
กลัวตายทำไม มันต้องทดสอบเป็นพิษหรือไม่พิษ
ไม่เอา
ช่วง Royal Palace เราพบน้องหมาด้วยน่ารักมาก
น้องหมาทำหน้าตากังวลมากเลย กลัวโดนลักพาตัว
อันนี้จะเป็นวิกเกอร์แลนด์พาร์คจุดหมายของเราที่ไกลที่สุดนะ เพราะเราไม่ได้ติดบัสเนาะ
นิว